มิดมากเลย
ก็ไม่
ก็ไม่ได้อยากไปมันหยุดไง แต่นี่ก็ยังนอนไม่พอเลย
มาวันนี้ไม่มีคนเนาะเมื่อวานนี้จังหวะมีคน
เขามากลางวันหรือเปล่าแล้วเขามา2 ทุ่มครึ่งแล้วอ่ะ
อี แกจำได้ไหมที่เราเจอหอยแล้วเราเจออะไรไม่รู้ออกมาจากหอย
แล้วเขาก็จะพิสูจน์ทุกอย่างนะพอ คนเนี้ยเขาก็จะพิสูจน์ทุกอย่าง
หอยทากยังมีชีวิตอยู่เลย
เอาปล่อยมันไปปล่อยมันไปอย่าเดี๋ยวเขาเหยียบ
แม่รอหน่อย
ก็รออยู่นะลูก
ก็เมื่อกี้น้องปล่อยหอยทากอ่ะ
อ่ะเดินไปก่อนถ้างั้นนะ
กีฬาจังหวัดเนี่ยมีสนามแบบว่าป้าว่าคนเต็มเลย อ๋อเขาเรียกว่าวูดบอลแน่
นะ
ไอเหมือนตีกอล์ฟน่ะ ไอเหมือนตีกอล์ฟน่ะเขาเรียกว่าวูดบอล
อันนี้ก็คือวงจรที่พี่ทำมาตั้งนานจะได้ นี่ไงพ่อ ตอนนี้ ไม่มีคนจริงๆเลย
โอ้ตอนนี้
อีกคู่หนึ่งหายไปไหนเนี่ย
โอ้มีแต่คนอยาก
เริ่มบันทึกวิดีโอ
แต่ต่อไปก็ต้องทำวงจรซ้ำอีก
ฮัลโหล
จ้า
ส่วนนี้ก็คือ
มาคุยแบบนี้
วงจรที่เราต้องเอาบล็อกอะไรก็ได้วาง
เนี่ย
เขาคุยจบแล้วนี่มันจบแล้ว
นี่เอาบล็อกอะไรก็ได้ที่วาง
เอาบอจบแล้วมันบอ
และทีมันก็จะเดินได้แบบนี้
แล้วจบ
อันนี้ไม่
ฮะ
ถ้าเราไม่วางล่ะ
ไปกินข้าวสิ
แล้วแม่จะไปไหนเนี่ย
จ้าไปกลับรถไง
ถ้าเราไม่วางตัวนี้ขอแก้ไขไหม
เจ้าก็ตี อันนี้แล้วออกกำลังกายเอาคอเลสเตอรอลพอ
กลับตรง
ถ้าเราไม่วางมันก็จะปิดใช่ไหม
เออเออออกกำลังกายแม่ไปหาหมอเถอะ
ไม่ถ้าเราไม่วางมันก็เป็นแบบนี้
จ้า
เขาอีนางบักลากินเพื่อจะกินของแท้ตู้เย็นไรเดอร์มันละเป็นเชื้อรา
เข้าไปไม่ได้ ตัว ถ้าวาง วาง ถ้าทุบกลับ
จ้า
คือย่ายนี่อยู่เฮือนหลังผมยังกินของแท้ตู้เย็นนั่นแหละ
มันก็จะแบบ และ ที่ปิดกลับ
จ้า
นี
แกงเอาไว้หลายมื้อกินหลายมื้อย้อนประหยัดมันเป็นแบบนี้ล่ะ
่
โอ้ยกับ
ของแท้ตู้เย็นนี่ห้ามแท้เลยได้ยินบอกเป็นไข่ดาวไข่เดือห้ามแท้เลย
ก็ไหนนะเนี่ยนะ
จ้า
ว่าจะให้ตรงนี้
คุณแม่เป็นอะไรจ้ะ หมอว่าอะไรจ้ะ
หมอก็ไม่นอนเลยแล้วหมอว่าแท้ดี
นั่นไหนนะเนี่ยนะ ไม่ว่าจะ
เลยอีจักมือนี่แล้วแล้วแมันบอก
แต่ไม่ได้กิน มันจบแล้วมันแล้วมันจบแล้วมันแต่มันบางมันยังเจ็บอยู่มันก็เลยอยู่
จะ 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 ว่า
อ๋อมันเป็นอันนั้นมันเป็นกินอะไรบ้าง
อบอุ่นหัวใจ
ก็ดีดีแล้วคุณหมอก็ไม่ได้นัดอีอยู่บ่ยาย
มันคือ
หายลูก
ปิดเพื่อความ
เขาเรียกว่า
ว่า
ได้นัดอีอยู่บ่
ปลอดภัย
นัดกระทรวงเดินพอแล้วแล้วก็6 เดือนพอ
อ๋อได้เจอนำได้ครบแล้วกันวันนี้ก็ไม่ได้ไปหนังทาแล้วเนาะ
เธอดูด้านบนที่วิยาทำสิ
เออมีนางคาแล้วครบแล้วแล้วก็บัดนี้ 2 เดือนจะเบิ่งแผล
ด้านบนทำของวง จรเนี่ยซอมบี้มันก็จะเข้ามาไม่ได้ถ้าเรา
แล้วก็อี 6เดือนแล้วก็
วางบล็อก
ไปเมมโมรีไหมแล้วบัดนี้
อ๋อเป็น
ก็ปิด
SMRI นะบ่
ไปไหนแม่
ใช่
อืมไป
อันนี้คือห้องรับสำหรับครู
ค่ะ
เมมโมรีไหมไปรีบนมไหมแล้วมันละใจเสืออยู่บ่อนนั่นเลยนี่ล่ะ
เท่านั้น
อ๋
แต่ว่าพี่บอก
แล้วได้ก็กิน
อ
ให้
ของแท้ตู้เย็นเด้อนี่เห็นบ่
ว่าพี่เพิ่งรู้ว่าพี่ต้องสร้างใหม่
จ้า
แม่ลุงจ้าไว้แม่เพื่อเจ้าของแท้ตู้เย็น
พี่ทำกลับด้าน อ๋อพี่ทำจากด้านแล้ว
จ้า
แจงวุ้นเส้นไว้สองตู้เย็น
ฮะ วนเวียนอีกแล้วเนี่ย
จ้ายาย
อ้าวช่วยถ่ายรูปอันนี้ของพี่เหรอ
อืมอันนี้ล่ะ
จ้านอนกินยาแล้วนอนได้ยากินที่บ่นะ
อืมเขาไม่ได้กินยากินได้ยาฮอร์โมนมื้อละเม็ด
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อันนี้คือบ้านครูเนี่ยไม่ใช่บ้านนะ
จ้าคุณแม่คุณแม่พักผ่อนเด้อ
เออเขาบอกลาอีนั่งเขาโรค
แล้วไฟเขียวนะมองเป็นไฟฟ้าเฉย
ไข้โรคไข้ดาวนะคะกินนี่เบิร์ดเออทีมเลยได้ยินบอก
จ้าส้มเก็บที่เมิดอันนั้นนะมันกินมีแซ่บ
ไฟสีเขียวมองเป็นไฟสี
กินอันเก่านะ
มาดูฝั่งข้างเรากันมาก
เออเท่านี้ล่ะ
จ้าคุณแม่
ว้าวสว่างใจทุกคน
จ้าดีจ้า
จ้าจ้า
สบายนะคะ สว่างใจให้ทุกคนเห็นแบบสบาย ตรงนี้นะ แค่นี้นะนี่นะ ด้านหน้าก็เป็นโรงเรียนสุนทรวิจิตร
อากินของแค่ตู้เย็นนะ
แห่งภาค
กินอะไรลูก
เชีย
นะแม่
ถ้า
โยจักแล้วแล้ว
เป็น
ป๊าป๊าจะได้ข้าวเหนียว
แต่
ศึกษา
ป๊านะ
จึงฝากค
ข้าวเหนียวก็หน้าโรงพยาบาลเมิดบ่เนาะ
น ให้เป็นเรื่องจิตดำดวง แค่ดำดวงของคุณคน สุข
ไปเปิดไฟอยู่ไหนบ่
คุ้มภาคุ
เปิด ไป ไป
เวียน ใคร
จะซื้อโต้รุ่งหรือนาโรงพยาบาลว่านาโรงพยาบาลโอกาสหมด
ซึ่งที่จะ ค่ากว่าเขา
โต้รุ่ง
สุนทร
ฮะ
โต้รุ่งมันมีหลายร้าน
ใจใน อาบัน
ซื้อไหมโต้รุ่งไหม
ซื้อที่ ถ้าไม่มีก็ไปซื้อร้านยายนั่นก็ได้
ได้ไหน
ยายที่ขายร้าน
ชาวบ้านบ้านชัวพี่พูดจริงว่าบ้านชัวพี่นาถูกทิ้งแล้ว
บ้านหลังไหน
บ้านหลังเก่าชัวบ้านหลังธรรมชาติ มาเลยชัว
ธรรมชาติแบบไหนเหรอ
นะแม่
เนี่ย ธรรมชาติที่อยู่ในน้ำอ่ะอันนี้สามารถหลบบ้านครูก็ได้นะเพราะ
เกิดแน่นอน
ไหนบ้านครูไหนบ้านครู
เออแต่มันจะนานแค่ไหนอ่ะ
เนี่ยบ้านครู
ไม่เกินปี 70ประมาณเริ่มปี 68 ไม่เกินปี70
ก็คือ เราต้องวางบล็อกเนี่ย ทีนี้มันก็เข้าไปได้เลยแล้วก็ปิด
เขาเตรียมพร้อมหมอหมดแล้วไปเรียนจบมากันหมดเนี่ยคุณแม่ก็ยังได้ไปเรียนจบมาแล้วเนี่ย
นี่ แต่ว่าตรงนี้มีรูนิดนึงเพราะ ไม่เว้นความสวยงามเพราะ
แล้วมันเกิดกับที่
มันทำไม่ได้แล้ว
ไม่เน้นสิ
เรียนนี่
โอ้
ไม่เน้นความสวยงามมันแบบมันทำได้แค่นี้อะโชว์
ย เคยละเห็นบ่อายเอ้ย เราไปเรียนอยู่มีเราอยู่ในเมือง
ประตูทางออกไม่ได้ใช้ทางนี้โชว์
นะ
อืม
เสียงอะไรเออ
เพราะ ทำยากกว่าอีก
เสียงสั่น
จ้า
แบบนั้น
อุ้ยพ่อทุเรียน
มันจะมีประตูทางออกอีกตรง
ทุเรียนเหรอ
นี่ไง
จะกินทุเรียนจะกินทุเรียน
แม่อยากซื้อป๊าป๊าไม่ให้ซื้ออ่ะ
ป๊าป๊า
มีอะไรหลวมมือแม่ข้างหลัง
จ้า
นะอ๋อ
ทีนี้ประตูทางออกจะไม่เหมือนประตู
ก็เจ็บหัวฉันมองเอง
นี่อะไรอ่ะ
มันเป็นสีเขียวอ่ะ
เออไปเลยแม่แม่นะ
หมอสุภวุฒิยังจอดไอ้เผื่อแม่จังมีจอดบอ
สีเขียวน่ะไปได้นู่นน่ะเห็นไหมป้ายคนน่ะคนสีแดง เข้าใจยัง
ไม่อยากกินผลไม้
โคตรเลย
เนี่ยข้าวแล้วเนี่ย ผลไม้ที่บ้านมีอยู่นะแม่ไม่ซื้อได้
ไม่อยากกินอะไร
เอาทุเรียน
อยากซื้ออ่ะจะเป็นอะไรอยากซื้ออยากซื้อทุเรียน
เข้าใจไหม โอ้
ไม่ซื้อวันนู้นจะ
อยู่บ้านมันก็กินไม่หมดนะเนี่ยยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
พี่เอา sticky piston ตันหมดจริงๆตลอดไปนี้พี่เรียกว่าลูกสูบอยู่ตลอด อันนี้คือลูกสูบ และอันที่มีสลามติดด้วยคือลูกสูบเหนียวปกติจะพูดอย่างนี้ตลอด